สวัสดีครับผม Akangee Mahaheng ครับวันนี้มาคุยกันเรื่องครับขับรถชน คันที่เขาจอดอยู่ในที่ห้ามจอดนะฮะใครเป็นฝ่ายผิดนะฮะเคสนี้เกิดขึ้นจริงนะฮะเพิ่งเกิดขึ้นในวันก่อนนี่เองว่า รถของลูกค้าผมเข้าไปชน กับรถอีกคันหนึ่งนะรถคู่กรณีที่เขาไปจอดอยู่เส้นขาวแดงฮะแบบนี้ใครเป็นฝ่ายผิดนะฮะ ในส่วนของประกันนะเขาจะให้เราเป็นฝ่ายผิดฮะเพราะรถเขาจอดอยู่เฉยๆฮะถือว่าเขาถือว่าฝ่ายเราอะฮะลูกค้าของเราอะประมาทนะฮะ ส่วนทางฝ่ายของเขาอ่ะเขาผิดในเรื่องของการไม่ปฏิบัติกฎของจราจรฮะมีโทษปรับแค่ห้าร้อยบาทนะฮะยังไงก็คือคิดว่าในตัวเนี้ย รวมในถึงในเรื่องของพวกที่ไปจอดในเขตถึงป้ายที่เขาห้ามจอดด้วยนะฮะ แบบนี้ก็ดูไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าอย่างไรนะฮะ การขับรถก็ต้องขับอย่างระมัดระวังนะฮะในตามกฎหมายของจราจรนะฮะจะได้ไม่เกิดเหตุครับผมยังไงติดพกประกันไว้ครับจะได้ไม่ต้องมีเรื่องทะเลาะกันนะเวลาเกิดเหตุครับผมขอบพระคุณครับ